ทุกคนเล่นพนันแต่บางครั้งอาจจะใช้คำอื่นแทนเช่นตลาดหลักทรัพย์หรืออสังหาแต่มันก็ไม่ต่างกันถ้ามีการลงความเสี่ยงก็คือการพนันและถ้าคุณเล่นพนันผมคือคนที่คุณควรมาเจอสปอยหนังตัดเหลี่ยมเดิมพันอันตรายหากการสปอยผิดพลาดผมขออภัยมาณที่นี้ด้วยเอาล่ะเข้าเรื่องกันดีกว่าริชชี่เฟิร์สพระเอกของเราชายผู้มีพรสวรรค์ด้านตัวเลขตอนนี้กำลังเรียนปริญญาโทด้านการเงินและทำงานเป็นครูผู้ช่วยที่สำคัญเลยก็คือว่าพี่แกเนี่ยรับงานโปรโมทเว็บพนันออนไลน์ในมหาวิทยาลัยครับเรื่องถึงหูท่านคณบดีมอนโรเพราะว่ามีพ่อของเด็กครับมาแจ้งว่าลูกชายของเขานั้นถูกชักชวนให้เล่นการพนันออนไลน์ซึ่งถ้าหากว่าพี่แกไม่หยุดนะฮะก็จะถูกไล่ออกจากมหาวิทยาลัยพระเอกเนี่ยก็แก้ตัวครับว่าเขานั้นไม่ได้ทำอะไรผิดเลยและตอนนี้เขาค้างค่าเทอมอีก 60,000 ถ้าอยากจะเรียนจบและก็ได้พูดต่ออีกนะครับว่าผมไม่ได้รับแทงและไม่ได้เล่นเองด้วยผมมีหน้าที่หาคนมาเล่นและได้ค่าคอมมิชชั่นถ้าผมไม่ทำแบบนี้ผมไม่มีเงินมาจ่ายค่าเทอมแน่นอนแต่ท่านคณบดีพูดว่าการทำแบบนี้มันมีผลกระทบกับเราเสมอไม่ทางใดก็ทางหนึ่งและคุณต้องหยุดมันไม่งั้นจะถูกไล่ออกโอเคแต่นั่นแหละฮะคือจุดเริ่มต้นที่พระเอกของเราต้องการหาค่าเทอมและทางออกของเขาก็คือการเล่นเองนั่นแหละฮะด้วยเงินทั้งหมดที่มีมันซะเลย 17,000 เหรียญถูกโอนเข้าเว็บพนันเครกเพื่อนสนิทของพระเอกเนี่ยก็ได้เตือนว่านี่มันเยอะเกินไปนะสำหรับเล่นการพนันแต่พระเอกของเราบอกว่า 17,000 สำหรับเขาตอนนี้ก็เหมือนศูนย์นั่นแหละเพราะยังไงมันก็ไม่พอจ่ายค่าเทอมอยู่ดีพี่แกก็ลงมือเล่นโป๊กเกอร์เลยฮะเล่นไปเล่นมาเพื่อนๆเริ่มสนใจฮะเพราะพี่แกเนี่ยทำกำไรไปถึง 50,000 จาก 17,000 แต่ยังไงมันก็ไม่พอจ่ายค่าเทอมครับยังไงก็ต้องลุยต่อกันแต่นั่นแหละครับเมื่อได้แล้วไม่หยุดผลลัพธ์มันก็คือไปเจอผู้เล่นอยู่คนหนึ่งแดกเงินพี่แกไปรัวๆเลยเครกบอกว่าให้พอแต่พระเอกเนี่ยคิดว่าหมอเนี่ยมันเล่นโคตรแย่เลยนะมันต้องมีเหตุผลบางอย่างที่ทำให้เขารู้ว่าตอนไหนควรจะหมอบหรือควรจะแทงเพิ่มพอเสียไปเรื่อยๆเพื่อนก็ค่อยๆหายไปทีละคนครับพระเอกเนี่ยคิดว่ายังไงพี่แกก็ต้องโดนโกงแน่ๆเลยเอาข้อมูลมาปรึกษาเพื่อนครับเพื่อนก็บอกว่าที่นายโดนเนี่ยมันยิ่งกว่าถูกหวย4ครั้งติดกันอีกนะสรุปโดนโกงจริงครับและค่าเทอมก็หมดบัญชีจริงๆด้วยเลยเดินทางมาหาพ่อที่เป็นผีพนันครับและก็ถามพ่อว่าพอจะรู้จักใครในคอสตาริกาหรือเปล่าตอนนี้เขาต้องการไปหาตัวเจ้าของเว็บที่ชื่อว่าไอแวนบล็อกพ่อบอกว่าเขานั้นมันคนละระดับกับเราเลยนะไม่มีทางที่เราจะเข้าหาเขาได้ง่ายๆหรอกแต่พระเอกของเราก็ต้องไปให้ได้ครับเพื่อค่าเทอมเครกเนี่ยก็ห้ามพระเอกอีกครั้งหนึ่งนายจะไปหาเจ้าของเว็บและบอกกับเจ้าของเว็บว่าบนเว็บเขานั้นมีคนโกงและหวังว่าเขาจะคืนเงินให้และขอบคุณนายงั้นเหรอบ้าปะเนี่ยพระเอกก็บอกกับเพื่อนว่ามหาลัยปริญญามันมีความหมายกับฉันมากและนี่คือโอกาสสุดท้ายแล้วมาถึงคอสตาริกาก็เจอกับเท็ดและก็แอนดรูสองคนนี้เนี่ยก็เปิดเว็บพนันเหมือนกันครับและพระเอกเนี่ยก็เคยรับงานชวนคนเข้าไปเล่นในเว็บของพวกเขาด้วย พระเอกก็ถามว่ารู้จักไอแวนบล็อกไหมทั้งคู่เนี่ยก็บอกว่าไม่มีทางที่จะเข้าหาตัวไอแวนบล็อกได้ง่ายๆหรอกครับพระเอกของเราเลยต้องหาทางเองกันต่อไปแหละเขาก็เลยมางานปาร์ตี้งานหนึ่งครับที่น่าจะหาตัวไอแวนได้แต่ก็ไม่พบแต่ในงานนั้นมีสาวสวยคนหนึ่งครับที่พูดถึงชื่อไอแวนกับงานปาร์ตี้วันพรุ่งนี้ของเขาพระเอกก็ได้เข้าไปทักเธอครับเธอมีชื่อว่ารีเบคก้าเป็นแฟนสาวของไอแวนพระเอกเนี่ยก็บอกเธอว่าเขาต้องการไปงานปาร์ตี้วันพรุ่งนี้ได้ไหมเธอเลยถามพระเอกกลับครับว่าไปงานปาร์ตี้มันยากตรงไหนคืนวันต่อมาพี่แกก็ได้มาจริงๆเลยครับและก็ทำการส่งข้อความไปหาไอแวนว่าถูกโกงบนเว็บของเขาและก็มีหลักฐานด้วยคนของไอแวนจึงพาพระเอกเข้ามาหาเขาครับพี่แกก็อธิบายไปเลยครับว่าผลของตัวเลขมันติดลบ3ซิกมาและมันต่ำกว่าค่าเบี่ยงเบนพื้นฐานมากพร้อมกับยื่นหลักฐานให้เขาดูและก็บอกกับไอแวนว่าผมจะแฉลงเน็ตก็ได้นะแต่มันจะทำให้เว็บของคุณนั้นเสียชื่อผมเลือกที่จะเอามาให้คุณไอแวนบอกว่าขอบใจมากนะราตรีสวัสดิ์และก็ให้คนพาตัวพระเอกของเราออกจากงานในคืนนั้นทันทีเลยครับแต่เรื่องมันยังไม่จบแค่นั้นวันต่อมาไอแวนก็ได้ส่งคนไปรับตัวพระเอกมาบนเรือส่วนตัวของเขาครับและก็เล่าให้กับพระเอกฟังครับว่าเว็บเนี้ยเขาทำมากับเพื่อนสนิทแต่ว่าเพื่อนของเขาอะลาโลกไปแล้วเพราะว่าเสพยาเกินขนาดพระเอกเลยถามครับว่าทำไมถึงตั้งชื่อเว็บว่าเจ้ามือล่ะไอแวนก็ตอบไปเลยครับว่าก็เพราะว่าเจ้ามือชนะเสมอยังไงล่ะไอแวนก็เล่าให้ฟังครับว่าทุกวันนี้เนี่ยเขาทำกำไรได้ถึง 750,000 เหรียญต่อวันแต่ตอนนี้เขาเพิ่งจะเจอแฮกเกอร์2คนที่แฮกระบบเข้าไปดูไพ่ของผู้เล่นคนอื่นได้ซึ่งพระเอกนั้นก็คือหนึ่งในอีกหลายคนที่โดนซึ่งไอแวนก็รู้สึกขอบคุณพระเอกครับที่มาบอกเขาแล้วก็ไม่เอาเรื่องนี้ไปแฉเพราะมันจะทำให้เว็บของเขานั้นเสียชื่อเสียงมากและอาจจะกู้ชื่อเสียงกลับมาไม่ได้อีกเลยด้วยซ้ำพร้อมกับเสนองานให้กับพระเอกครับว่ามาเป็นที่ปรึกษาให้กับฉันสิการันตีรายได้10 ล้านเหรียญบวกบวกบวกใน3ปีแรกเลยนะแทบไม่ต้องคิดครับดิวหลังจากนั้นพระเอกของเราก็เข้ามาเรียนรู้งานอย่างบ้าคลั่งไอแวนเนี่ยได้ให้พระเอกดูแลงานทั้งหมดครับและก็ให้อิสระในการเลือกทีมของตัวเองด้วยพระเอกของเราก็เลือกเท็ดกับแอนดรูที่เจอกันตอนวันแรกที่มาถึงที่นี่เลยเพราะ2คนนั้นก็เปิดเว็บพนันอยู่เหมือนกันครับแล้วก็มีประสบการณ์ด้วย3เดือนผ่านไปพระเอกเนี่ยมีทุกอย่างที่ต้องการแต่ยังมีอีกหนึ่งอย่างครับที่เขาต้องการแต่ยังไม่ได้นั่นก็คือรีเบคก้าผู้หญิงของเจ้านายแต่ทุกที่ย่อมมีเจ้าถิ่นไอแวนเนี่ยต้องจ่ายเงินให้กับเฮเรราที่มีตำแหน่งเป็นกรรมการคุมพนันในประเทศนี้เพื่อให้ธุรกิจเว็บพนันของเขาราบรื่นแต่ครั้งนี้เฮเรราขอเพิ่มแต่ไอแวนเนี่ยคิดว่าที่ให้อยู่มันก็มากพออยู่แล้วนะการเจรจาเนี่ยเลยยังไม่มีข้อตกลงที่ชัดเจนกลับมาที่งานเลี้ยงซึ่งก็มีปาร์ตี้กันทุกวันอยู่แล้วครับรีเบคก้าเนี่ยก็มีหน้าที่ตรวจสอบการทำงานของพระเอกทำให้ทั้งคู่เนี่ยมีโอกาสได้ใกล้ชิดกันมากขึ้นซึ่งก็แน่นอนเลยครับว่าไม่พ้นสายตาของไอแวนไอแวนเนี่ยจึงนัดพระเอกออกมาคุยแต่ก็เปิดด้วยเรื่องงานก่อนครับว่าต้องการให้พระเอกนั้นดึงชายที่ชื่อว่าเช็คกี้โบรกเกอร์ที่หาผู้เล่นเข้ามาในเว็บของไอแวนมากกว่า10 10% กลับมาอยู่ฝั่งของพวกเขาครับเพราะตอนนี้นั้นเช็คกี้เหมือนกำลังจะย้ายไปเว็บอื่นและผู้เล่นอีก 10% นั้นก็จะตามเขาไปด้วยเช่นกันถ้าพระเอกนั้นทำได้ก็จะได้คอมมิชชั่นจากเช็คกี้และผู้เล่นทั้งหมดที่เขาพาเข้ามาแน่นอนเลยครับว่าพระเอกตกลงทำงานนี้และไอแวนนั้นก็ได้ชวนพระเอกให้อาหารจระเข้ด้วยครับและก็พูดกับพระเอกเป็นนัยๆว่าฉันน่ะรักจระเข้พวกนี้นะเพราะมันเตือนให้ฉันนึกถึงคนที่ต้องการแย่งของไปจากฉันวันต่อมาไอแวนก็เข้ามาแซวรีเบคก้าครับว่าเหมือนจะมีคนได้เพื่อนใหม่นะเธอก็พูดกับเขาครับว่าต้องการให้อยู่ห่างๆไหมไอแวนก็บอกไม่จำเป็นผมอยากให้คุณทำตามใจคุณมากกว่าตัดกลับมาที่พระเอกฮะก็ให้คนมาส่งที่คอนโดแต่ขณะที่กำลังจะเข้าไปก็ดันโดนอุ้มขึ้นรถไปซะก่อนคนที่ลักพาตัวเขามาก็คืออีริกเชฟเวอร์เป็นเจ้าหน้าที่ FBI ครับนักสืบเชฟเวอร์เนี่ยก็ต้องการให้พระเอกของเรามาเป็นสายให้กับเขาเพราะไอแวนน่ะโกงไม่พอนะยังมีเรื่องติดสินบนพนักงานอีกไม่พอเท่านั้นยังขโมยรายชื่อผู้เล่นจากเว็บเก่ามาเปิดเว็บใหม่อีกและทำแบบนี้วนไปเรื่อยๆร่วมมือกันจับไอแวนถ้าตกลงแล้วก็จะช่วยลบประวัติที่เคยชวนคนไปเล่นพนันออนไลน์ให้แต่ถ้าไม่ทำก็ลาโลกแบบไม่สมัครใจแน่นอนพระเอกเนี่ยจึงรีบกลับมาแจ้งข่าวให้กับไอแวนเลยครับและก็เล่าให้กับเขาฟังไอแวนจึงบอกกับพระเอกว่าใจเย็นๆพวกนั้นทำอะไรเราไม่ได้หรอกเพราะว่าไม่มีอำนาจที่นี่พร้อมกับบอกพระเอกครับว่าถึงเวลาแล้วที่นายเนี่ยจะต้องพิสูจน์ตัวเองงานของนายคือจัดการเรื่องของเช็คกี้จะเอายังไงก็บอกแล้วกันนะสรุปนะฮะพระเอกก็ยังทำงานให้กับไอแวนต่อแล้วก็ไม่สนใจคุณ FBI หรอกแล้วก็มาเจรจากับเช็คกี้ครับซึ่งเช็คกี้เนี่ยก็ต้องการส่วนแบ่ง 33% จากผู้เล่นที่เขาพามาทั้งหมดแต่พระเอกของเรานั้นบอกว่าให้ได้สูงสุดก็แค่ 30% ซึ่งเช็คกี้ก็บอกว่างั้นเขาก็ขออยู่เว็บเดิมดีกว่าเพราะพวกนั้นเนี่ยยอมให้กับเขาพระเอกเลยขอไปคุยกับไอแวนก่อนครับและไอแวนไม่ตกลงเพราะว่าถ้าให้คนนึงโบรกเกอร์อีกหลายคนอาจจะขอเพิ่มเหมือนกันและก็บอกกับพระเอกครับว่านายต้องเล่นไม้แข็งนะวันต่อมาพระเอกของเราก็จัดปาร์ตี้บนเรือส่วนตัวครับพร้อมกับจัดสาวๆให้กับเช็คกี้จากนั้นก็ทำการถ่ายคลิปเลยครับและเอามาบีบให้เช็คกี้นั้นยอมตกลงทำงานกับพวกเขาซะเช็คกี้เกมเลยครับทีนี้พี่แกเนี่ยบอกว่าไม่โทษพระเอกนะเพราะพระเอกนั้นไม่เกี่ยวกับเรื่องนี้เป็นความผิดของเขาเองเขามีทุกอย่างมีเมียที่ดีมีลูกที่กำลังจะเกิดมีธุรกิจที่กำลังไปได้สวยแต่ด้านมาคอสตาริกาเพื่อทำตัวงี่เง่าเช็คกี้พูดว่ามีข่าวลือว่าไอแวนนั้นพัวพันกับคดีฟอกเงินทำให้เขาอยากจะถอยห่างแต่ตอนนี้คงไม่ได้แล้วล่ะเช็คกี้จึงจำใจเซ็นสัญญาแบบไม่สมัครใจเท่าไหร่และก็ส่งรายชื่อผู้เล่นของเขาทั้งหมดให้กับพระเอกพระเอกเนี่ยก็กลับมารับโบนัสกับไอแวนและก็จัดปาร์ตี้อย่างยิ่งใหญ่เลยครับงานนี้รีเบคก้าก็มาด้วยแต่ไอแวนนั้นไม่ได้มา ซึ่งรีเบคก้าเนี่ยก็ชอบพระเอกนะแต่ติดเรื่องไอแวนเนี่ยแหละครับส่วนพระเอกของเราไม่ต้องสืบเลยครับพี่แกเนี่ยชอบรีเบคก้ามาตั้งแต่สมัยทำงานใหม่ๆเลยครับทั้งคู่เนี่ยเลยจัดกันข้างกำแพงมันซะเลยฮะซึ่งวันต่อมารีเบคก้าเนี่ยเธอก็เล่าว่าเธอกับไอแวนมาที่นี่ตอนแรกเนี่ยก็ไม่มีอะไรหรอกพวกเราเนี่ยช่วยกันสร้างมันขึ้นมาซึ่งตอนแรกนั้นพวกเราก็เป็นแฟนกันแต่หลังจากนั้นไอแวนนั้นก็เปลี่ยนไปทำให้ทุกวันนี้เนี่ยเป็นแฟนกันก็เหมือนไม่ได้เป็นต่อมาเท็ดเนี่ยขอออกจากทีมครับเพราะว่าโดนเจ้าหน้าที่ FBI ขู่ซึ่งพระเอกเนี่ยก็เล่าว่าไม่ต้องห่วงหรอกพวกนั้นเนี่ยทำอะไรเราไม่ได้เขาก็โดนมาเหมือนกันแต่เท็ดนั้นไม่เอาเลยครับเพราะเขาบอกว่าจะกลับบ้านยังไงก็จะกลับเพราะว่าอยู่ที่นี่มันเสี่ยงแต่พระเอกของเรากับแอนดรูนั้นยังคงอยู่ที่นี่ต่อครับเพราะที่นี่มันคืออนาคตและบ่อเงินของพวกเขากลับมาที่ไอแวนโทรหาพระเอกและจะให้เขานั้นเป็นคนนำเงินไปส่งให้กับเฮเรราแต่รีเบคก้าขอให้ส่งคนอื่นไปแทนได้ไหมแต่ไอแวนไม่สนฮะซึ่งอีตาพระเอกของเราเนี่ยก็ไม่รู้นะฮะว่าเขามีปัญหาเรื่องเงินเงินทองทองกันก็เอาเงินมาส่งตามคำสั่งเจ้านายนั่นแหละครับแต่เงินนั้นไม่ใช่เงินจำนวนที่ทางเฮเรราขอเพิ่มสรุปไอแวนก็ไม่จ่ายเพิ่มฮะตามที่เฮเรราขอและกรรมนั้นก็ตกเป็นของผู้ส่งสวยพระเอกของเราก็โดนกระทืบกระทืบกระทืบแหละฮะผู้ติดตามก็ลงมาช่วยฮะแต่พวกนั้นเยอะกว่าเขาก็เลยทำอะไรไม่ได้นอกจากยืนดูพระเอกของเราโดนซ้อมไปตามระเบียบจากนั้นพระเอกของเราก็ขับมาโวยวายไอแวนละฮะว่าทำไมไม่เตือนฉันสักคำล่ะไอแวนก็บอกนี่มันเป็นงานนายฉันส่งนายให้ไปโดนกระทืบแล้วงานเสร็จนายก็ต้องไปพระเอกบอกว่าและนายรู้ได้ไงว่าฉันจะรอดกลับมาไอแวนก็บอกครับว่าที่นายเจ็บตัวฉันขอโทษนะแต่พูดก็พูดเถอะฉันก็จะส่งนายไปอีกเหมือนเดิมแหละพระเอกก็ไม่อยู่สิครับทีนี้หนีกลับบ้านแม่งเลยฮะบ้าจะให้ตัวเองไปโดนซ้อมแทนแต่ขณะกำลังขึ้นเครื่องเนี่ยโดนตำรวจรวบตัวก่อนครับและก็ไม่ใช่ใครที่ไหนพี่นักสืบเชฟเวอร์ของเรานั่นเองซึ่งจ่าที่เป็นตำรวจคอสตาริกาเนี่ยก็ทำการยัดยาพระเอกของเราเสร็จสรรพเลยฮะและพวกเขาก็บังคับให้พระเอกจำใจให้ความร่วมมือไม่งั้นจะเข้าไปนอนคุกข้อหายาเสพติดแหละฮะพระเอกของเราไม่มีทางเลือกเลยจำใจกลับมาแอนดรูนั้นได้เรียกพระเอกมาหาพร้อมกับเล่าให้เขาฟังครับว่าไอแวนนั้นไม่ได้เปิดบัญชีของผู้เล่นรายคนจริงๆแต่เขานั้นใช้เงินทุนของทุกคนมาหมุนในระบบถ้ามีคนถอนเงินระบบก็จะหาเงินตามบัญชีผู้เล่นอื่นมาจ่ายให้ส่วนตัวเลขเงินในบัญชีนั้นเป็นตัวเลขหลอกๆที่ระบบทำขึ้นมาสรุปนะฮะไอแวนนั้นโกงเงินผู้เล่นทุกคนตั้งแต่ที่โอนเงินเข้ามาเล่นในระบบของพวกเขาแล้วเลยครับถ้าคิดที่จะโอนเงินเข้ามาเล่นตั้งแต่แรกเงินของคุณก็คือเงินของเขานั่นแหละแต่คุยกันยังไม่ทันจบลูกน้องของไอแวนก็เข้ามาเรียกตัวพระเอกไปครับซึ่งไอแวนตอนนี้ได้ทำการซื้อหนี้ที่ค้างอยู่กับบ่อนของพ่อพระเอกทั้งหมดเลยมาเป็นหนี้ของเขาแทนตอนนี้พ่อพระเอกก็กลายมาเป็นลูกหนี้ของไอแวนแบบงงๆและก็ได้ถูกพาตัวมาที่โรงแรมในเมืองนี้แล้วครับซึ่งไอแวนนั้นก็ใช้พ่อของพระเอกเนี่ยแหละครับมาเป็นตัวประกันและก็บังคับให้พระเอกนั้นต้องทำงานกับเขาต่อไป ถ้าอยากให้พ่อรอดพระเอกก็ไม่มีทางเลือกและก็จำใจยอมตกลงไปนั่นเลยครับพระเอกของเราก็มาหาพ่อที่โรงแรมซึ่งพ่อเนี่ยก็รู้ตัวแล้วครับว่ากำลังเกิดอะไรขึ้นเพราะอยู่ดีๆจะมีคนใจดีมาปลดหนี้ให้เราทำไมใช่ไหมครับพ่อของพระเอกเนี่ยก็บอกกับเขาว่าอย่าให้เขาใช้พ่อมาเป็นข้อต่อรองกับลูกหนีไปซะตอนที่ยังทำได้อยู่แต่พระเอกของเรานั้นก็บอกให้พ่อนั้นอดทนไว้ก่อนนะเดี๋ยวเขาจะหาทางช่วยพ่อกับตัวเองให้หนีไปจากที่นี่เองพระเอกเนี่ยจึงได้เริ่มวางแผนหนีเลยครับโดยการที่ไอแวนนั้นติดสินบนเจ้าหน้าที่คนไหนพระเอกของเราก็ทำการติดสินบนเกทับมันไปซะเลยแต่ขณะที่กำลังค่อยๆทำตามแผนนั้นวิลสันลูกน้องคนสนิทของไอแวนก็ได้คอยตามจับตาดูพระเอกของเราอยู่เช่นกันซึ่งต่อมาแอนดรูเนี่ยได้โทรมาหาพระเอกครับแล้วก็บอกกับเขาว่าตอนนี้เขาทำงานให้กับ FBI นะเพราะเขานั้นดันไปเจอหลักฐานการโกงของไอแวนและอยากให้พระเอกเนี่ยรีบมาดูด้วยแต่วิลสันก็ได้มาตามตัวให้ขึ้นเรือไปกับเขาก่อนที่พระเอกนั้นจะมาหาแอนดรูพอมาถึงที่หมายก็พบว่าเฮเรรากับตำรวจคนสนิทถูกไอแวนจับตัวมาพวกเขาเนี่ยใช้ไขมันไก่เทราดลงบนตัวทั้งคู่และก็ถีบลงน้ำล่อพวกไอ้เข้มากินฮะซึ่งพระเอกนั้นก็พยายามห้ามพวกเขานะเพราะมันคือการพยายามฆ่าครับส่วนไอแวนเนี่ยเลยบอกนี่ฉันแก้แค้นให้กับนายนะพวกเลยก็บอกว่านี่แค่ขู่เล่นเฉยๆหน้าแต่จระเข้นั้นมาจริงฮะวิลสันก็ใช้ปืนยิงไล่จระเข้ไปแล้วก็ทำการช่วยเหลือตัวเฮเรรากับคุณตำรวจขึ้นมาซึ่งพระเอกของเราก็เหงื่อแตกกันเลยทีเดียวฮะเพราะว่าดูท่าแล้วไอแวนไม่ได้ขู่แค่เฮเรรานะแต่เป็นการขู่พระเอกไปในเวลาเดียวกันด้วยครับว่าใครนั้นที่จะมาขวางทางเขาก็จะโดนแบบนี้แหละพระเอกก็รีบกลับมาหาแอนดรูเพื่อดูหลักฐานครับแต่ที่ห้องเนี่ยพบว่าถูกค้นซะยับเลยรีเบคก้าก็ตามเข้ามาและก็ถามว่านี่มันเกิดอะไรขึ้นเนี่ยแต่ตอนนี้พระเอกของเราไม่ไว้ใจเธอครับแล้วก็คิดว่าไอแวนนั้นส่งตัวเธอมาแต่เธอปฏิเสธครับแล้วก็บอกกับเขาว่าไว้ใจเธอได้นะไม่ต้องห่วงและเธอก็ได้บอกกับพระเอกครับว่าตอนนี้ไอแวนนั้นกำลังเตรียมตัวหนีไปจากที่นี่ในอีก1อาทิตย์และย้ายไปเปิดเว็บใหม่อีกเว็บหนึ่งในแอนติกัวและไอแวนนั้นคิดจะป้ายความผิดให้กับพระเอกซึ่งรีเบคก้าเล่าว่าเธอสงสัยว่าเขาโกงมานานแล้วล่ะแต่เธอนั้นเซ็นสัญญากับเขาไว้ทำให้เธอน่ะไม่สามารถทำอะไรได้พระเอกก็บอกว่าแผนของเขาที่จะทำตอนนี้นั้นต้องการให้เธอช่วยต่อมาพระเอกก็เข้ามาหาลูกน้องเก่าของเฮเลล่าซึ่งตอนนี้ตัวเฮเลล่าเนี่ยเสียอำนาจไปเขาก็หนีไปต่างประเทศครับแต่พวกลูกน้องเนี่ยยังคงต้องอยู่กันต่อไปพระเอกของเราเลยทำการเจรจาว่าให้พวกนั้นเนี่ยมาเป็นพวกมันซะเลยจากนั้นเนี่ยก็ทำการติดต่อกับกัปตันที่เป็นคนขับเครื่องบินส่วนตัวและก็ดีลกันเรียบร้อยไม่มีปัญหาแต่เวลาต่อมาคุณนักสืบและจ่าก็ได้มาตามตัวพระเอกครับและก็ถามหาแอนดรูที่หายตัวไปแบบไร้ร่องรอยซึ่งพระเอกของเราก็ไม่รู้เรื่องเหมือนกันพี่นักสืบเนี่ยก็ทำการใช้ปืนจ่อพระเอกเลยครับและก็บังคับให้ถ่ายรูปคู่กับเขาและก็บอกว่านายมีเวลา 48 ชั่วโมงไปหาหลักฐานมามัดตัวไอแวนในชั้นศาลซะไม่งั้นถ้าไม่ยอมทำแล้วก็ไอแวนจะได้เห็นรูปนี้และชีวิตนายก็จบโอเคพระเอกเนี่ยก็กลับมาค้นห้องของแอนดรูครับค้นไป ค้นมาโอเคเจอ ซึ่งข้อมูลนั้นก็คือการทุจริตผิดกฎหมายขนาดใหญ่ ไอแวนเนี่ยใช้บัญชีผู้เล่นของเขาทั้งหมดในการฟอกเงิน และแน่นอนแหละครับว่าแพะรับบาปในงานนี้ก็คือตัวพระเอกนั่นแหละฮะรีเบคก้าก็มาบอกพระเอกครับว่าอีก 48 ชั่วโมงไอแวนจะหนีขึ้นเครื่องทุกอย่างเตรียมพร้อมไว้แล้วที่แอนติกัวไปถึงเขาสามารถเปิดเว็บใหม่ได้ทันที ก่อนที่จะบอกกับพระเอกว่ารู้นะว่าฉันเลือกคุณหวานกันยังไม่ทันจบครับไอแวนโผล่เข้ามาระหว่างกลางทำเอาทั้งคู่เนี่ยเขินกันเลยทีเดียวครับแหมพระเอกของเราก็ตีมึนทำเป็นไม่รู้เรื่องแล้วฮะว่าตัวเองกำลังโดนหลอกใช้อยู่ จากนั้นก็ทำการเอาเงินมาจ่ายให้กับกัปตัน แต่วิลสันดันตามมาเจอพอดีฮะ และก็ใช้ปืนขู่พระเอกของเราแล้วก็บังคับให้ไปกับเขา แต่หารู้ไหมว่าลูกน้องเก่าของเฮเลล่าที่พระเอกนั้นดิวไว้ว่าให้มาเป็นพวก ก็หมั่นไส้อิตาวิลสันนี่อยู่พอดิบพอดีเลยครับวิลสันเลยโดนลากตัวออกไปกระทืบกระทืบกระทืบสเละเลยฮะ จากนั้นก็โทรหาคุณนักสืบแล้วก็บอกว่าได้หลักฐานมาแล้ว ส่วนคุณนักสืบเนี่ยก็บอกว่าเจอตัวแอนดรูแล้วเหมือนกันนะ โดนซ้อมอาการไม่ค่อยดีแต่ยังไม่ตาย ไอแวนคำนวณไว้เป๊ะพอดีครับ พอหมดเวลาสินบนที่เขาจ่ายให้กับเจ้าหน้าที่ พวกนั้นก็บุกเข้ามายึดทรัพย์สินของไอแวนทั้งหมด ส่วนไอแวนก็โทรหาพระเอกครับ ส่วนพระเอกของเราก็ตีมึนต่อฮะ และก็ถามไอแวนไปว่ามันเกิดอะไรขึ้นเนี่ยทำไมตำรวจบุกมาจับพวกเราล่ะ ไอแวนก็บอกเลยครับว่าเฮ้มันช่วยไม่ได้ โทษทีนะเพื่อน bye ไอแวนก็รอขึ้นเครื่อง แต่วิลสันไม่มาสักทีครับ รีเบคก้าเองก็ตีมึนทำเป็นไม่รู้เรื่องแหละครับ แต่มันถึงเวลาที่เครื่องออกแล้ววิลสันเลยโดนทิ้ง พวกเขาก็ออกเดินทางกันไปครับ ไอแวนเนี่ยก็มาถึงที่หมายและก็ลงจากเครื่อง ก็มาเจอกับพระเอกของเราที่รออยู่ก่อนแล้ว ไอแวนก็แปลกใจเลยครับว่าพระเอกมาอยู่ที่นี่ได้ยังไงล่ะเนี่ย พระเอกของเราก็ถามเขาครับว่านายตั้งใจจะหลอกใช้ฉันมาตั้งแต่แรกแล้วใช่ไหมไอแวนก็ถามกลับครับว่าแล้วไง นายทำอะไรได้ที่นี่ฉันใหญ่ พระเอกก็เลยสวนเลยครับว่า แล้วนายคิดว่าที่นี่มันคือที่ไหน ไอแวนก็มองไปเห็นธงอเมริกา What the fuck ไอแวนงงครับว่าฉันมาทำอะไรที่นี่ เขาจึงมองกลับไปที่รีเบคก้าก็พอจะเดาได้เลยครับว่าเธอนั้นหักหลังเขา ส่วนกัปตันที่พระเอกได้จ้างให้มาส่งไอแวนที่อเมริกาก็ทำตามข้อตกลงครับ พระเอกของเราก็บอกกับไอแวนครับว่านายน่ะมันก็เหมือนกับนักพนันคนอื่นๆแหละ นายแทงเพิ่มทั้งที่ควรหยุดมันจบแล้วอนาคิน เอ้ย มันจบแล้วไอแวน คุณนักสืบก็นำกำลังเข้ามาจับกลุ่มตัวไอแวนเลยครับ แต่ในขณะที่ FBI กำลังจะเอาตัวพระเอกไปสอบสวน พี่แกก็ซ้อนแผนแล้วก็หนีขึ้นเครื่องไปก่อน ซึ่งคุณนักสืบเนี่ยก็หัวเสียสิครับ แต่สุดท้ายนั้นพระเอกเองก็ทิ้งหลักฐานไว้ทั้งหมดให้กับคุณนักสืบเรียบร้อย คุณนักสืบก็โอเค แล้วก็ยอมปล่อยพระเอกไปก็ได้ หลังจากนั้นพระเอกกับรีเบคก้าก็เดินทางมุ่งหน้าสู่ธุรกิจใหม่ของพวกเขาที่แอนติกัว พระเอกก็พูดกับเธอว่าผมไม่ค่อยชินเลยที่นั่งเครื่องส่วนตัวแบบเนี้ยรีเบคก้าก็บอกกับพระเอกครับว่าไม่ต้องห่วง เดี๋ยวก็ได้นั่งจนชินนั่นแหละ จบการสปอยหนังตัดเหลี่ยมเดิมพันอันตรายปี 2013 หากข้อมูลส่วนไหนผิดพลาด ผมขออภัยเพื่อนๆอีกครั้ง หากใครคิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์คุยกันนะครับ เอาเลยครับ 1 ไลค์ 1 แชร์ 1 Subscribe ของเพื่อนๆ เป็นกำลังใจสำคัญในการทำคลิปของผม เจอกันนะทุกคน บายครับ